นิดค่ะอันนี้เรื่องของเราคือเรื่องเฉดค่ะแต่ละคนนะนำตัวเลยอค่ะสวัสดีค่ะปุ้ยไพรค่ะเอ๊สวัสดีค่ะนิกกี้วารีราตน์จุฬสวงศ์ค่ะอ้าปอปคุณรวิภาค่ะมิ้นต์เบนจานีค่ะค่ะสวัสดีค่ะพลอยจุฑามาศค่ะสวัสดีค่ะอังแกฤษและดานีค่ะอังแลนด์ค่ะค่ะ ก็จะเป็นซีรีส์วัยรุ่นแซฟฟิกเล็กน้อย <c oughs> ก็แซฟฟิกแหละแล้วก็เออเป็นซีรีส์ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับในโรงเรียนอีกล้วนค่ะซึ่งเออก็จะมีเด็กหลากหลายสไตล์มากและส่วนตัวมุกเนี่ยก็รับบทครูนาลินซึ่งเป็นครูที่ก็เป็นครูที่เพิ่งมาทํางานเป็นครูอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อายุยัง ค่อนข้างแบบไม่ได้ต่างกับเด็กมากทําให้เด็กอะ่ะก็ยังกล้าต่อรอต่อเถียงกับเราอะไรเงี้ยค่ะ oh. ไม่เคารพว่าง่ายๆก็คือแบบต้องเราก็ต้องเอาให้อยู่อันนี้คือคาแรคเตอร์ของเราอย่างเงี้ยค่ะส่วนในโรงเรียนนี้ก็จะค่อนข้างเข้มงวดเรื่องของกฎระเบียบแล้วก็เรื่องของความเรียบร้อยความกุลชสติีอย่างเงี้ยค่ะก็ก็จะเป็นเรื่องที่ท้าทายเพราะว่าเด็กแต่ละคนก็ค่อนข้างแสบซึ่งแต่ละคนก็อยู่ตรงนี้ทุกคน ก็จะมีความความลับแต่ละคนก็คือจะมีคาแรคเตอร์ที่ไม่เหมือนกันอยากให้น้องๆเล่าว่าแต่ละคนมีคาแรคเตอร์ยังไงเริ่มจากมาเมามาเพราะว่าไม้มันไอ้นี่สลับสลับกันโอเคค่ะของหนูนะคะของอังกฤษก็คือได้รับบทเป็นเอิร์นค่ะก็คือจะเป็นเด็กที่ เออย้ายเข้ามาในโรงเรียนแล้วก็ถูกรังแกอะไรประมาณนี้ค่ะก็จะมีความดราม่านิดหนึ่งในตัวละครนี้ค่ะตัวละครนี้จะโดนลุร่ใช alumni, anyway, so è, ha, ่เป็นผู oh wait, ้ถูกกระทำใช่อาบัยพลอยค่ะของพลอยก็รับบทเป็นนาโนค่ะเป็นเด็กสาวที่ติดแกลมนิดนึงค่ะเออิงแลนเป็นผู้ถูกกระทำใช่ไหมคะของพลอยเป็นผู้กระทำค่ะแต่ว่าจะกระทำแบบไหนก็ต้อง รอไปดูในซีรีส์ค่ะของมินะคะคาแรกเตอร์ก็จะเป็นประธานนักเรียนเรียนดีมีเสน่ห์นะคะแต่ว่าเป็นคนที่ชอบเรื่องเซ็กซ์แซ่บแน่นอนค่ะชื่อโซฟีนะคะในเรื่องแบบกระชับแบบกระชับก่ะตอนนะคะรับบทเป็นเอมี่ค่ะก็แน่นอนว่าทุกโรงเรียนหญิงจะต้องมีสาวเท่คนหนึ่งแน่นอนก็ จะเป็นคนคนนั้นเองอ่ะซึ่งสาวเท่ที่แบบคลายหลายคนแบบมองว่าสดใสหรืออะไรก็ตามก็จะมีความลับซ่อนอยู่เหมือนกันค่ะซึ่งจะเป็นความลับแบบไหนต้องรอดิดตามชมในซีรีส์นิกกี้นิกกี้ค่ะนิกกี้นะคะก็รับบทเป็นเบลค่ะก็คาคเตอร์เน,เนี่ยมันจะมีความเหมือนเป็นแบบเด็กเดนนิดนึงแบบเด็กไม่รักกฎระเบียบในโรงเรียนก็คือโรงเรียนแบบกฎระเบียบชัดเจนมากเคร่งมากแต่ว่า เราไม่สนใจขาดทุกอย่างทุกคนระเบียบอย่างที่แบบเห็นไปแล้วในแบบที่จะเล็กๆน้อยๆก็คือแบบไปยืนดูบุหรี่เอออะไรแบบนี้ใช่แล้วก็ไปต่อรอต่อเถียงกับคุณครูคนใหม่ต่อรอต่อเถียงกันตลอดอันนี้จะเป็นตัวที่เราเถียงกันตลอดใช่ใช่ใช่สปุ้ยฝ้ายค่ะสำหรับปุ้ยฝ้ายแล้วบทเป็นเจนนะคะก็ในเรื่องเนี่ยตัวละครของเจนก็เหมือนเป็นเด็กใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาเรียนหญิงล้วนก็ภาพจาของเจนเนี่ยก็โรงเรียนหญิงล้วนเนี่ย เลิศเลอเพอร์เฟกดูดีใช่แต่พอได้เข้ามาเรียนจริงๆแล้วเนี่ยโรงเรียนหญิงล้วนนี้มีเบื้องลึกเบื้องหลังที่มากกว่านั้นใช่ค่ะทําให้ตัวเองเนี่ยค่อนข้างที่จะปรับตัวยากกับโรงเรียนนี้ใช่ใช่มืดหมดเลยมืดสนิทเลยทีนี้เฮ้ยค่ะทำไมอ่่าเงี้ยครับครูมันเด็กรู้สุดสุดรสุดสไม่ได้เลยเรื่องนะชีวิตจริงรอเล่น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 ค่ะก็ ก็อันนี้มุกก็รู้สึกว่ามุกเป็นเกียรติกันนะคะเป็นบทบาทใหม่ที่ยังไม่เคยได้รับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบริษัทนี้ก็เป็นบริษัทของฟู้ดชินาพัฒน์นะคะก็เป็นเพื่อนกันมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณที่ที่ให้ให้เกียรติเราเราได้เล่นแบบเรื่องนี้มุกรู้สึกว่ามันน่าสนใจเค่ะในเรื่องมัาต้องดุใช่ไหมในเรื่องอ่ะมันก็จะมีหลากหลายแบบจริงๆเราก็เป็นคนเราเป็นคนที่ไม่ไม่ได้เก่งมากแต่เราพยายามที่จะ ต้องสู้ไงคะเพราะว่าเด็กนักเรียนแต่ละคนน่ยมากันคนละ energy อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดุในเวลาที่ต้องดุอะไรอย่างเงี้ยอย่างซีนที่เป็นไวรัลกับน้องนิกกี้ก็คือซีนที่ดุดบุหรี่คือนิกกี้เขาก็ดุดบุหรี่อยู่แล้วเรา,เอ,าออกมาตอนนิกกี้ก็เป็นฟีลแบบว่า ครูทำไม่เป็นละดิอะไรเงี้ยแต่จริงๆอ่ะตัวละครเราอ่ะก็เป็นตัวละครที่ผ่านอะไรมาเยอะมากเหมือนกันไม่ได้ว่ามาเป็นครูที่เรียบร้อยอย่างทุกวันนี้ตั้งแต่วันนี้อะไรเงี้ยค่ะจริงๆก็ผ่านเรื่องราวเหมือนเด็กๆเนี่ยมาเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นแบบเราก็มีบางมุมที่เราสู้บางมุมที่เราอ่อนแอมอนกันเน่ค่ะเราเป็นตัวดำเนินเรื่องเนินตัวต้นเรื่องจริงๆทุกคนคือตัวหลักด้วยกันหมดเลยแต่ว่าเราอ่ะเป็นครูอยู่ครูอยู่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีมีมีแน่นอนค่ะแล้วก็นอกจากนั้นก็นอกจากแบบความเข้มข้นแล้วดูเหมือนแรงแล้วเนี่ยมันก็มีความน่ารักแล้วก็มีความรักอยู่ในนั้นเลยนะคะใชร่รวมถึงหลายๆคนตรงนี้เป็นเป็นน้องใหม่ที่การแสดงดี mm hmm. เออก็ฝากน้องๆด้วยตรงนี้ก็คือรักรักเหมือนลูกศิษย์จริงๆ <laughs> ฝากด้วยค่ะ อ,อันนี้ก็จะเริ่มถ่ายทำช่วงช่วงต้นปีหน้านี้แล้วค่ะใก,ใกล้ใกล้ใกล้ๆนี้แล้ว <Hi. S 1> มีใหม่ใหม่เอี่ยมอองหลายคนอัน mm hmm. สองคนนี้ก็ใหม่เอี่ยมองค่ะ <Okay. S 1> อันนี้เล่นมาบ้างเล่นบ้างมีใหม่อันนี้ <c oughs> อุ้ยอาจจะเป็นใหม่แบบแต่หน้าเก่าอยู่นาปะอันนี้ก็ใหม่มา <Okay. S 1> ค่ะน้องๆแบบว่าสิบกว่ากว่าสิบปลายปลายยี่สิบไปไปต้นๆกันเอง ปักด้วยได้นำเทคนิคอะไรยันกา่ห้ลองด้วยค่ะก็คือคือเรื่องนี้ค่อนข้างค่อนข้างอินเพราะว่าเป็นแบบเพื่อนทําด้วยเราก็ค่อนข้างเหมือนมีส่วนร่วมในเบื้องหลังด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ก็รู้สึกดีเหมือนมาฝึกงานแล้วก็น้องน้องน้องนก็เก่งแล้วเราเราเหมือนแบบมือเด็กเจนเนียแนะนําอะไรไปค่อนข้างที่จะทําได้เลยค่ะตรงนี้ ตรงนี้ฟุตเขาเทนมาดีเราแบบว่าช่วยแนะนำนิดหน่อยก็ได้ค่ะถ,ถ้าจะให้คะแนนความเผ็ดร้อนของตังยามาสติปเลยเนี่ยให้สติกคะแนนน้ดีึงไหมคะผกว่าให้1ิบเต็มส0ค่ะเรื่องนี้คือเรื่องนี้ค่อนข้างเป็นเรื่องที่หลากหลายอย่างนนในไลฟ์อัพของแอฟอาทมีแบบ3เรื่องเนี้ยเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่แบบ จก,กระจายจาก,กระจายกันมากว่าแบบใครไปคนนี้ไปนั่นคนนั้นไปนี่คนนี้หวานคนนี้เค็มคนนี้ดุอะไรอย่างเงี้ยคาแรคเตอร์ของทุกคนต้องชัดใช่ค่ะคใช่ค่ะคแล้วก็เรื่องนี้เรื่องนี้เขียนจากแบบตัวน้องๆแต่ละคนรวมถึงบางบางส่วนของมุกที่เป็นครูนรินเหมือนกันเงี้ยค่ะอ่ะฝากบีตาหน่อยจะไดรับชมแะมีหน้าใครอยากจะฝากไหมไอ้น้องลิกกี้บ้างลิกกี้ว่ะเอาตาเลยลูกเลยนะคะครับผมก็ เอย่างไงก็ขอฝากซีรีส์เรื่องใหม่ด้วยนะครับจากค่ายเอฟเอทีเอนเตอร์เทนนะคะเป็นซีรีส์แซฟฟิตเรื่องที่3เอ้ยเรื่องที่สองในค่ายเลยแต่ว่าเป็นซีรีส์เรื่องที่3ของค่ายนะคะก็ก็เออพวกเราก็เป็นนักแสดงหน้าใหม่กันหลายๆคนเลยอยังเป็นพี่มุกที่แบบเป็นอาจารย์ของเราพี่ก็ใหม่เลยใหม่เลยอะไรค่ะอย่างไรก็ขอฝากซีรีส์ของพวกเราไว้ด้วยนะคะในปีหน้านะคะชื่อชื่อเรื่องว่าเชสครับผมโอเค